ก่อนที่ รอ ตึงแค่นั้นเอง แล้วก็มีขอดูท่านี้เหอะ ไขมันใต้แขนพูดเลย กระเพื่อมสุดพลัง
เป็นไรนะคะ เป็นไรนะคะ
เพื่อมหน้าเพื่อมบนครับ
เอาดูนะ ขอทำเป็นนกแทนได้ไหมคำนี้ผู้หญิงมันกระเพื่อมอ่ะขอทำเป็นนกแทน
ไม่ใช่คือจริงๆเราก็กระเพื่อมแต่เราไม่ได้ใส่แขนเสื้อก็เลย
ครูค่ะครูครูบอกว่าหนูทำแล้วมันกระเพื่อมเลยดีกว่า
น่าจะว่าน้ำนะ
อ่ะลองลองทำเป็นนกแทนแล้วกันลองลองดู
พี่ภูมิกระเพื่อม
เออลองทำเป็นนกแทน ก้ม
ไม่ค่ะพี่หนูกระเพื่อม
ห้าหกแอนไปก็ยกยกก้มเอง
ซ้ายลม
สายลม นองเนืองสู่หุบเขา
พอได้แล้ว เอ้ยพอ
เขาแปลกๆ
ยิ้มด้วยนะ
ฝั่งเนี้ยมันดูเรียบ
ไม่ไม่อ๋อคิวต้องเอาศอกออกไปอีกอ่าประมาณนี้
ออกนิดนึงไหมไหม
ภูเขานี้น่าจะมีสิ่ง
งั้นหนูควรจะอยู่ตรงนี้ไหมคะตอนนก
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีบ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่า
ประมาณนี้เนาะ
อ๋อ
พี่บ้า อย่าเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค อะไรขอบคุณครับ
คุณครูเปาขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครัช
ครูเปาไปแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่ไอ้จะไปใช่
ครับครู
วันนี้ครูสั่งแต่งหน้านะครูไม่อยู่เลยนะ
เฮ้ย
อะไร
ไม่พี่มีธุระต่ออยู่แล้ว
เอ้
โหแก้วมึงท
ครูเปามีอะไรจะคุยกับครูลูกแก้วป่ะครับ
ครูแก้วฟัง
ครูเปามีอะไรจะพูดด้วยครับ
ำไม่เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปค่อยคุยก็ได้
ไอ้
ขอบคุณทุกคน
เดี๋ยวเราแซวไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีทุกวันเลย แซวไปเรื่อยเนี่ยไม่พวกเราเคยแซวนะครับทุกวันนี้เกลียดกันไม่คุยมองได้
โอ้ยร้อนมาก
เดี๋ยวคิวกลับมานะ
คิวเอาทิชชู่มาให้ด้วยนะ
ไปไหนอ่ะ จ้าจ้าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนบล็อกของเพลงคิวนิดนึงขอบคุณมากครูเปา เย็นนี้เจอกันใช่ไหม
ครูเจ
อ๋อครูเจมาคนเดียว
ใช่ครับครูเจเหมารวมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ฉันเห็นแบบฉันเห็นแล้ว
เกี่ยว
สวัสดีครับ
แต่หนูตัดสินใจว่า วันนี้ไม่แน่หนูจะนอนข้างนอกข้างล่าง อะไรวะ แต่งได้แต่งได้
แก้วปากแดงมาเลยอ่ะ อ้าวทำไมคุณเปาก็ปากแดงอ่ะ
อะไรของมันวะ
เด็กพวกนี้
นั่นน่ะเขาเรียกอะไรวะ
เต้นยากเลยครับเต้นไปร้องไป
อันนี้อันนี้พี่จินนะคะ แล้วก็พี่เมนี่นะคะ เดี๋ยวจะมาช่วยวันนี้ รู้จักกันแด้
เอาเลยไหมล่ะ
โอเค
เอาเลยไหม
backing track อะไรนั่นน่ะเมเล่มาให้หนูไหม
ไม่
มันนับจังหวะไงวะเอง
นั่นแหละ ชื่อตามป้าย ครูเบลก่อนนะ
ค่ะ
ยังไง
แผลมันก็จะตกสะเก็ดแล้วมันก็แบบว่า ลูกกระทะ
ทำอาหาร
ดูเหมือนคนทำอาหารเปล่า กินอาหารที่เขาผัด
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไป
อะไรนี้เหรอ
ค่ะ พี่ภูมิเอาพี่ภูมิอยู่ไหนอะ ไปห้องน้ำค่ะ